สวัสดีครับ คลิปนี้ก็จะมาอธิบายไอคอนของเกมนะครับ แล้วก็ การ เติมโค้ด บางอันโค้ดย้อนหลังก็ใช้ได้นะครับ แต่ตอนนี้มันไม่รู้ใช้ได้หรือเปล่า เพราะว่า ตอนผมเล่นช่วงแรกๆเนี่ย ผมใช้โค้ดเก่าปรากฏว่าได้ครับ มันจะมี Hot Pot มั้ง Hot Pot Food นี่เพิ่งมา มันจะมีอีกอันนึง เอาผมจำไม่ได้ละ มีอีกอันนึง มาตั้งแต่แรกๆเลย ผมไปดูเพจของจีน ก็ไปกดเติม ปรากฏว่าได้ อันนั้นลืมชื่อแล้ว มันจะตามจริงมันมี3โค้ดนะ อีกอันนึงจำไม่ได้แล้วครับ นี่แหละ วิธีเติมโค้ดก็ ทั่วไปครับ ไม่ใช่ทั่วไปหรอก ก็ เติม เหมือนที่เคยอธิบายไปครับ รูปฟังก์ชันด้านขวาที่เป็นลำโพงครับ ก็กดไปอย่างเงี้ย ก็พิมพ์อย่างเงี้ยครับ เป็นต้น ประมาณนี้ แล้วก็ ไอคอนต่างๆนะครับ สำหรับผู้เล่นใหม่นะครับ ที่แบบเพิ่งเข้ามาเล่น ไอคอนต่างๆก็คือนี่อธิบาย จากซ้ายบนลงมาล่างสุดเลยนะครับ ไอคอนด้านซ้ายที่เป็นรูปดาวนะครับ แล้วก็เป็นสีออกทองแดงนะครับ นั่นคือระดับ แล้วก็มีรูปมีดอยู่ตรงกลางครับ นั่นคือระดับ สถานะ ของร้านน่ะ ก็จะมีรูปเป็นเหมือนหม้อ ก็คือคะแนนสิ่งอำนวยความสะดวก แล้วก็รูปเหมือนถือเสิร์ฟครับ คะแนนบริการ คะแนนอาหาร อย่างเงี้ย ไอคอนมันก็จะลงมาทางด้านซ้ายนะครับ เห็นอยู่ใช่ไหม ก็คือนั่นแหละ เช่น 10,100 เห็นไหมเนี่ย 11,201 นั่นแหละคือคะแนน ถ้าเราแบบไม่ต้องติ๊กไงครับ แต่ติ๊กก็คือติ๊กดูก็คือเราจะรู้ว่าเราขาดเท่าไหร่ เราถึงจะอัพ ข้ามอย่างเงี้ย เช่นอัพไปทางเงินอะไรประมาณนี้ครับ 2ก็คือเพชร นี่รับก็คือดูโฆษณาครับ เพื่อ ได้10เพชร เพชรสีทองนะครับ นี่แหละ ไอ้สายฟ้านี่คือพลังงานนะในการคิดค้น อันอื่นก็คือตามรูปนะครับ เงิน ไอ้ที่เป็นรูปกล้องถ่ายรูปคือสำหรับถ่ายรูปร้านครับ เนี่ยมันก็จะอยู่ในคลังภาพของร้านเรานะครับ อย่างที่เคยอธิบายไป อันต่อไปก็คือฟันเฟืองครับ ฟันเฟืองก็คือ การตั้งค่าเปลี่ยนชื่อก็คือ กดเปลี่ยนชื่อใช้ประมาณ50ทอง ถ้าจำไม่ผิดใช้ละ50ทองนี่ครับ ก็กดเปลี่ยนชื่อ นอกนั้นก็เป็นการตั้งภาษาออกจากเกมล้างแคทอย่าไปกดนะครับ ล้างแคทนี่คือแบบต้องเล่นใหม่นะ อันต่อไปก็คือไล่ลงมานะครับ ลงมาจากต่อฟันเฟืองก็คือเนี่ย เป็นการอธิบายคู่มือเกม อันนี้ก็สำคัญนะครับสำหรับคนแรกๆที่แบบไม่รู้เรื่องเลยอะ แต่ถ้าแบบเล่นไปสักพักแล้วมาดูคู่มือเกม เขาทำรูปภาพนี้ก็จะเข้าใจเร็วครับ ก็จะเล่นได้แบบสบายๆ เพราะเกมไม่ได้มีขั้นตอนอะไร ยุ่งยากครับ เนี่ยประมาณนี้ครับว่าเนี่ยเขาบอกไว้อยู่การผสม อะไรต่างๆเนี่ย การ drop ในฉากก็คือพวก NPC นะครับ ถ้าแบบว่างเปิดเกมมาดูแล้วมา ติ๊กตัวมันบ่อยนะ นี่แหละ ส่วนผสมวัตถุดิบอาหารที่ผสมได้ อันนี้ก็คือสำคัญเหมือนกันในการ ต้องผสมเรื่อยๆครับ เพื่ออัปเกรดคะแนนเนี่ย ไอ้ตัวนี้ นี่แหละ อันลงมา เดี๋ยว อันจากด้านซ้ายดีกว่า ด้านซ้ายคือ การปิด เมนูหรือไอคอนต่างๆเนี่ย ร้านเราก็จะดูโล่งครับ เนี่ย ต่อไปก็ แกลเลอรี่อาหาร นี่ครับ ตามรูปเลย ว่าเรามีอะไรบ้าง ณ ปัจจุบัน ร้านของเรามีอะไรขาย นี่ ประมาณนี้ครับ เนี่ย ก็กดเปิดเหมือนสมุดทั่วไปครับ ถือว่าออกแบบดีนะครับ ดูสบายตาอย่างเงี้ย ส่วนมากก็เป็น เหมือนเมนูจีนนะ นี่แหละ ส่วนไอคอน ด้านซ้ายนะครับ ตรงแบบ quest เนี่ย อันนี้เป็น quest ต่างๆ ภารกิจมันก็จะให้ตังค์ครับ เนี่ย ประมาณนี้แหละ ถ้าเรากดไปใช่ไหม ก็จะเป็นการอัพเพื่อปลดล็อก ก็ใช้ตังค์ในเกมปลดล็อกครับ พอเราทำปลดล็อกตรงนี้เสร็จ quest ตรงนี้เสร็จมันก็จะเป็นเครื่องหมายถูก แล้วเราก็กดรับตังค์ ตังค์ก็จะเข้าใน ระบบของร้านนั่นแหละ ต่อไปก็ ด้านซ้าย ล่างต่อลงมาก็คืออธิบายครับห้องครัว ว่าห้องต่างๆนี่แหละ ถ้าเราติ๊กไปมันก็จะโยงไปห้องครัวได้เห็นไหมครับ ห้องโถงการแสดงยังไม่ปลดล็อก นอกร้านเนี่ย ห้องส่วนตัว ห้องบุฟเฟ่ต์ นี่ก็ยังไม่ปลดล็อกทองหนึ่ง นี่แหละ ต่อไปก็ ร้าน ก็พอเราติ๊กเข้าไปมันก็จะ อธิบาย ต่างๆห้องต่างๆนี่นะครับคลังก็ที่พวกเก็บวัตถุดิบอะไรต่างๆ ในการเป็นส่วนผสม ประมาณนี้ครับ แล้วก็เบสน้ำซุปนี่แหละที่เราใช้ส่วนผสมต่างๆ แล้วก็กดคิดค้นด้วยเนี่ยผมจะกดเป็นตัวอย่าง ประมาณนี้ครับ อันนี้ก็ที่เคยอธิบายไปนะครับ ไม่มีอะไรมาก อันต่อไปก็เมนูครับ เรียงตามเลย อธิบายเมนูว่าเรามีอะไรแล้วบ้าง แล้วก็พนักงาน แต่ละคนเราจ้างมา เท่าไหร่แล้วเมนูหรืออัปเกรดเท่าไหร่ก็จะบอกให้หมดครับประมาณนี้ แล้วก็คิดค้น นี่แหละครับ คิดค้นก็เป็นการคิดค้นวัตถุดิบ เพื่อเราจะได้เมนูอาหารใหม่ๆครับกดไปให้ดูตัวอย่าง เคยทำอธิบายไว้แล้วครับนี่ครับ เนี่ย นี่แหละ แล้วก็ร้านค้าก็คือนี่แหละ พวกเติมเงินจริง ดูโฆษณาเพื่อ เอาทองอะไรประมาณนี้ครับ ไอเทมอย่างเงี้ย ใช้ทอง เอ้ย ไม่ใช่ใช้ทอง ชอบพูดผิดอยู่เรื่อยแล้วขอไปครับ ใช้เพชรสีทองในการซื้อ แล้วก็ของขวัญเปิดร้านไม่ได้เล่นหวย เล่นหน่อย <laughs> ยังไม่ได้เล่นเลย นี่นะครับ เล่นหวยก็ จะมีแต้ม แต้มก็เอาไปแลก นี่ครับ แลกเปลี่ยน ของได้ตามที่เกมมันอัปเดตล่าสุด นี่แหละครับก็ประมาณนี้แหละไอคอนเล็กๆภายในเกมที่มีปัจจุบันนะครับ นอกนั้นก็ยังไม่มีอะไรอัปเดตใหม่เพิ่มนะครับ ก็จะมีประมาณนี้ครับสำหรับคนที่เข้ามาเล่นใหม่นะ แล้วก็น้องแมวเราก็ต้องติ๊กเอานะครับ เวลาแบบ โต๊ะจำนวนลูกค้าเต็มนี่มันก็จะมีเสียงแมว แล้วเราก็มากดรับเอานะครับที่กล่องเลยก็จะให้ส่วนผสมการคิดค้นเมนูมา เมนูอาหารนะครับ นี่แหละครับก็หมดแล้วนะ ก็ประมาณนี้แหละไอคอนที่เราติ๊กได้ ของในเกมนะ ครับประมาณนี้แหละครับ ขอบคุณครับ